เอาเลยครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับโรบอกกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้จะเป็นด่านอะไรวันนี้ไหนลองเดินไปดูสิดูสิว่าเราจะผ่าน obby ด่านนี้ได้หรือเปล่าเฮ้ย ขึ้นไงวะ อ๋อปีนเหรอ อุ้ยปีนได้ด้วยวะนี่คือปีนได้นะ คือเท่ คือเท่หรือเปล่า เออนี่ส่วนใหญ่นะในการสร้าง obby นะทุกคนทุกคนก็จะสร้างแบบ สร้าง map คล้ายๆกันหมดเลยนะเออ แต่ว่ามันก็เพลิดเพลินนะในการเล่นมันก็สามารถดูเพลินเวลากินข้าวได้นะทุกคนนะเออ ดูภารกิจแรกของเราในการหมุนเครื่องนี้ เพื่อเปิดอะไรไม่รู้ แล้วเราก็ต้องหมุนหมุนตรงนี้อีกอีกหนึ่งที่ เพื่ออ๋อเพื่อปิดท่อ ใช่ไหม เพื่อปิดท่อนี่เองพอปิดท่อปุ๊บเราก็จะเดินไปได้อย่างสบายใจเฉิบตรงนี้ ขอบคุณข้างล่างนี่ลงไปได้ไหม ไม่ได้ห้ามลงนะ ตอนนี้เราเดินทางอยู่ในท่อทุกคนนะเป็นท่อที่ยาวนานมากขอร้องอย่ามีอะไรจำสแกร์เพราะว่าไม่ชอบผี อย่านะโอเค อันนี้เราจะกระโดดสูงขึ้นถ้าเรากดแต่เราไม่ใช้ ดูสิว่าเราจะไปถึงไหนฮึบอุ้ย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  เกือบโดนและเสียง Facebook อะไรล่ะ ไหนดูสิด่านต่อไปคือด่านอะไรฮึบอุ้ย นี่ไง ตายไปก่อนเลยหนึ่งตายไปก่อนเลยหนึ่งครั้ง โอ้โหเราอุตส่าห์จะทำแบบทำแบบไม่ตายนะคนน้องอู้หูเป็นไงมาดิโอ้โหมัน มันกระโดดยากอ่ะ ไอเกมนี้มันมันสร้างมาให้กระโดดยากอ่ะทุกคน ผมไม่ได้อยากจะกระโดดตายนะเนี่ยอุ้ยเฮ้ย มันกระโดดไม่ไปผมว่าไม่ได้การละ ผมว่าผมต้อง ทำให้กระโดดให้ได้เออเอาให้กระโดดให้ได้เออมาดิ โคตรเอาโคตรโหดอันนี้อะไรบินเหรอ ไม่น่าจะใช่ นี่อะไรเนี่ยโอ้ยเสียงมันบอกว่า turn off the fan โอเคบอกว่าปิดไฟนะทุกคนนะฮะเราต้องปิดตรงนี้ อุตส่าห์เดินออกไปแล้ว ขอบคุณ หลังจากนั้น อ๋อล่วงลงไปเลยเหรอฮึบอุ้ย ไม่นะ ไม่นะโอ้โหและไอ้นี่มันตามจับเรา มันตามจับเราไอ้ลุงคนป่าไอ้ลุงคนป่าสะดือสะดือจุน ไอ้ลุงคนป่าสะดือจุนอย่านะฮึบโอเค โอ้ย ออกมาข้างนอกแล้ว สบายแล้วครับ อันนี้คืออะไรอ่ะหุ้ยอืมแล้วมีคนป่าในนี้อีก ให้ตายเถอะเราต้องเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ทุกคนเพื่อให้หาทางออกได้ง่ายขึ้นความคิดผมนะเราจะต้องเดินเลาะซ้ายไป เวลาเลาะซ้ายเราจะเจอแน่นอนเขาไม่เขาไม่อยากเขาไม่ทำเข้าตรงกลางหรอกคนสร้างอ่ะ มันจะต้องสร้างออกทางซ้ายตรงนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะถึงแล้ว ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะถึงแล้ว ชัวร์นี่ไงใช่ไหมนี่คือส่วนกลาง นี่คือส่วนกลางของของทุกสิ่งโอ้โหเป็นไง ถึงพอดีเป๊ะ แล้วเราก็ต้องหยิบไม้มา หยิบไม้มาวางอย่างนี้อย่างนี้เออเป็นไง นี่เรามันอัจฉริยะ เราต้องหยิบถังน้ำไปไหมไม่ต้องใช้แล้วนั้นอ่ะผมใช้สองอันพอ นี่เป็นไงทุกคน ที่การที่เราจะเดินไปแบบง่ายๆอย่างนี้ อันนี้อะไรคืออะไรอ่ะ หยิบเหรอ ไหนหยิบ หยิบดิ หยิบ โอ้ย โอ้ขุด ขุดลงไปขุดลงไปขุดลงไปอีก มีอะไรอยู่ข้างใต้มีอะไรอยู่ข้างใต้ เหลือเกินโอ้ย อะไรวะเนี่ยฮึบ ฮึบ ฮึบ ขุดไปอุ้ยเจอไข่วะเนี่ย ขอบคุณเฮ้ย ต้องโดดไปถึง ฮึบโอเค หมายเปิด รู้สึกว่าด่านนี้นี่ มันอยู่นะแมปนี้ทุกคน ไม่ค่อยเห็นแบบฉากแมปนี้แบบนี้เท่าไหร่แมปแมปนี้ไม่ได้ค่อยได้เห็นฉากแบบนี้เท่าไหร่เออพูดให้มันชัดๆพูดให้มันคล่องๆฮึบโอ้โหบินฮึบบิน บิน บินแล้ว ถึงพอดีเป๊ะอันนี้ไม้หักใช่ไหมนี่ไงโอ้โหเป็นไงวิธีการกระโดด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 เอ้ยเอ้าทำไมอยู่ๆมันมันเอียงอ่ะ เอ้ผมไม่ได้แกล้งนะทุกคนมันเอียงเองฮึบโอ้ยอึบอื้อหือเออโอ้โห เกือบจะไม่รอด เดินบนลาวาต่อเลยเดินบนลาวาต่อเลย ขอบคุณครับพี่น้องครับอึบโอ้ย ยังไม่ถึงอึบโอ้ยอึบโอ้ยโอเค และนี่คืออะไรขึ้นไป อันนี้มันคือเชือกหรือมันคือไม้ ปกติมันต้องเป็นเชือกไม่ใช่เหรออ้าวเชือกก็เชือกไม้ก็ไม้ว้าว จะมีจระเข้หรือเปล่า มีจระเข้อยู่ในบ่อไหม อย่ามีจระเข้นะอันนี้คือใบบัวใช่ไหม ถ้าดูไม่ผิดนี่น่าจะเป็นใบบัวทุกคน ใบบัวที่แข็งโป๊ก เอ้ย ตรงนั้นเหมือนมี อะไรสักอย่างให้เราเก็บหรือเปล่าไม่ใช่มันคือกบ มันคือน้องกบ น้องกบ ว่าทำไมเราเดินมาตั้งไกลแล้วมันยังไม่ถึงไหนเดี๋ยวเนี่ย exit ทางออก มีบอมให้อีกแล้ว มีบาซูก้าให้อีกแล้ววิธีการเก็บบาซูก้าหยิบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่นะไม่นะไอ้นี่มันลงมาลงมากระทันหัน อุ้ย ก็คือ คือตายอย่างนี้เลย <laughs> คือตายอย่างนี้เลยเหรอเออง่ายดีเนอะ อยู่ๆมันก็ลงมาข้างหลังโอเคผมรู้แล้วผมไปยืนตรงนู้นดีกว่า ถ้าผมยืนตรงนู้นเนี่ยมันจะรู้สึกดีกว่าใช่ไหมมาเซ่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  มาเด้ไหนอะมาเด้มาเด้มาเด้มาเซ่ ลงมาไหมล่ะลงมาไหมล่ะลงมาไหมล่ะอืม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 มาทางไหนอีกอะอืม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 เซ่มาเซ่มีอีกไหมตรงไหน ตรงไหนตรงนี้เหรอหืมหืมหืมเรียบร้อย ง่ายจัด ง่ายเกิน ไหนดูซิว่าเราต้องเดินเล่นหน่อยนะทุกคนแถวนี้มีอะไร อุ้ย บ้านสวยมากอาจจะมีน้องกบอยู่ในนี้ซ่อนหรือเปล่าสักตัวสองตัว ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ในบ้านนี้ส่องได้ไหมอ่ะมันมีอะไรโอ้ยเดี๋ยวนะ ผมปีนได้เดี๋ยวดิ ปีนแล้วครับ โอ้ซนซน ปีนได้เฉย ปีนได้ไงครับเนี่ยปกติมันต้องปีนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ คือเออโอ้โหอึ๊บโดดอยากขึ้นหลังคาว่ะ ประตูบ้านเปิดได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ผมว่าน่าจะปีนได้ไม่ได้ อืมเดี๋ยวนี่มากับดักเลยเออนี่ไงไอเราก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันคือกับดัก แต่เราก็ยังเดินไปตายทางนี้เหรอที่มันจะให้เราไปทางนู้นมีอะไรปะ ผมรู้สึกว่าเหมือน มันจะเดินเข้าประตูบ้านได้ แต่ขอขุดก่อน ขุดอ๋อนี่ต้องเดินไปทางนี้ เดินไปทุบประตูบ้านทุกคน ทุบประตูบ้านเลยเหรอ โป้งโป้งเป็นไงล่ะเรียบร้อยไปดิ อันนี้อะไรข้างล่างประตูข้างล่างมีอะไรสวัสดีครับ เฮ้ย นี่เรายังลงมาอีกเหรอเนี่ย ผมนึกว่าจบแล้วนะเนี่ย แต่มันยังไม่จบ มีสปาวแพด ทำอะไรอ่ะอ๋อเออ การที่ผมจะผ่านหนึ่งสักหนึ่งด่านเนี่ย ช่างเป็นอะไรที่ยากเย็น ยากเย็นแสนเข็ญ ฮึบ อึบ ฮึบโอเค โอ้ย ไกลเหลือเกินนี่ผมต้องเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะเพื่อไปปิดสวิตช์เนี่ย เพื่อไปเปิดสวิตช์ไอ้ข้างหลังผมเนี่ย สูงเกิน ตรงนู้นเลยเหรอโอ้โห แล้วมันให้เราไปจริงเนี่ยมันไม่ใช่ให้เล่นๆแล้วนะผมต้องไปตรงนู้นแล้วก็ลงมาตรงนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ตอนนี้มีคนโอ้โหตอนนี้ผมไกลสุดทุกคนที่สิบเก้าด่าน ไม่มีใครไกลไปกว่านี้ละ อันนี้ผมไปไงวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ ขอบคุณครับ คุณจะสร้างไปไกลเพื่ออะไรเพราะว่าผมขี้เกียจเดิน <laughs> ขอโทษครับโอเค ต้องเดินขึ้นบันไดนี่วิธีการเดินต้องเดินตรงใกล้แคบๆทุกคน แคบๆมันจะทำให้เรา เออหลุดใต้นี่ไงถึงแล้ว เราจะเปิดประตูเพื่อให้ประตูนั้นออก แล้วเราก็จะเดินหนี ไปให้ไกลที่สุด Let's go ตึง โอ้ยขึ้นลิฟต์ว่ะ ไม่ใช่กลับไปทางเดิมว่ะฮะ ที่ไหนวะเนี่ย มีไข่ไก่อีก แล้วไข่ไก่มันจะแตกไหมล่ะผมว่ามันน่าจะผมว่าผมเหยียบไอ้ไข่ขาวไม่ได้แน่เลย เหยียบปุ๊บตายเชื่อไหมไข่ขาวเนี่ย ดูจากทรงแล้ว อื้อหู อื้อหูอื้อหือนี่ไง เฮ้ยไก่มอง อย่ามามองใช่นะ มีหมูด้วย แล้วก็มีแกะเฮ้ยไม่ใช่หมูนี่มา อันนี้น้องหมูตายหรือยังอ่ะ ฮะ สึกน่าสงสารจังเลย น้องแล้วผมไปไหนอ่ะ ผมไปไงอ่ะผมไปไหนต่อ อย่าบอกนะว่าผมต้องเล่นกับน้องหมูตัวนี้ น้องพี่ไปไงต่อน้องอ้าว เงียบกริบอันนี้ผมเดินออกมาข้างนอกแล้วทุกคนแล้วผมไปไงต่อ ผมไปยังไงต่อ ผมมีอะไรที่ขุดกำแพงไหมหรือผมเดินทะลุได้ ผมเดินทะลุได้ขุดกำแพง น้องหมู ไม่มีอุ้ยโอ้โหเด้งหมูนี่เองผมก็ว่าอยู่มันคืออะไรที่แท้คือเด้งหมู หมูเด้งเด้งหมูหมูเด้งเด้งหมูหมูโอ้ยขอบคุณครับ เราก็นึกว่าอะไร คือรถ แทรกเตอร์แล้วเราเป็นคนขับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ ถ้าผมเป็นคนขับนี่บอกเลยว่าถึงถึงบ้านเหรอเปล่าใช่ถึงบ้านใช่ถึงบ้านไม่มีมุกหรอกถึงบ้านถึงแน่นอนถึงบ้านจะเล่นมุกอะไรจะเล่นมุกแบบถึงนรกถึงสวรรค์เหรอไม่มีอ่ะถึงบ้าน ถึงบ้านอย่างเดียวผมกระโดดไงอุ้ยอุ้ยอื้อทุกคนตอนนี้ผมก็ขับมาไกลมาก ไกลกว่าจะกลับไปได้ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกันแล้ว ที่ข้างหน้าตรงนั้น ใช่หรือเปล่า มันจะมีอะไรรอเราอยู่ ขอไม่เอาแบบ เอ่อชิเมโจไดแล้วก็งูพิษหางเสือพูดอะไร พูดคนเดียวเฮ้ยอย่าบอกนะว่าถึงแล้วอ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย Can you find the secret bit อ่าจบแล้วทุกคน โอ้โหเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ก็สนุกอยู่นะแบบว่าเล่นเพลินๆนะนะเออลองกับกระโดดได้ไหมขอลองกระโดดสูงขึ้นไปดูแมปเขาหน่อย เฮ้ทุกคนก็ถือว่ามันอยู่นะแมปนี้นะโอเคโอ้แต่ว่าที่น่าเศร้ากว่าการที่จบเนี่ยคือทุกคนยังไม่ได้กด subscribe ผมอะ เข้าใจปะ ทุกคนยังไม่ได้กด subscribe อะเอออย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะเราจะได้ไป สองพัน sub ด้วยกันผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้น้องๆพี่ๆทุกคนดูไงเอออย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้มันก็ต้องลากันไปก่อนทุกคนโหพอแบบจบแล้วโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ้าไว้เจอกันใหม่แมปหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีผีกระตูดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ